ให้เรามีความเชื่อของเราเนี่ยผูกพันอยู่กับพระเจ้า เพราะพระเจ้าเป็นแหล่งแห่งความชื่นบานของเรา ทุกสถานการณ์ไม่ว่ายากลำบากมากน้อยแค่ไหนในชีวิต พระองค์สามารถนำเราก้าวผ่านไปได้ ในส่วนของการทำงานรับใช้พระเจ้าในองค์กรนะครับ เราก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ เรามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างทีเดียวนะครับ หนึ่งในด้านนั้นก็คือการทำงานกับนักศึกษาในมหาวิทยาลัย แต่หลายๆมหาวิทยาลัยนะครับ ไม่เปิดให้นักศึกษาเข้าไปเรียนตามปกติได้ รูปแบบการทำงานของเราก็เลยเปลี่ยนเป็นรูปแบบของการใช้ออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับ ใช้ Zoom มากยิ่งขึ้นนะครับ ใช้ Facebook มากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่น Zoom เนี่ยนะครับ เราชวนคนเข้ามาร่วม Zoom แล้วก็มีการจัดปาร์ตี้งานประกาศผ่านทาง Zoom นะครับ และหรือเรามีการสัมภาษณ์รายการคำพยานต่างๆผ่านทาง Facebook นะครับ แล้วก็หลายหน่วยงานก็ใช้ YouTube เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีเชิญชวนเข้ามาใครที่สนใจเรื่องพระเจ้านะครับ ก็จะมาส่งข้อความเข้ามาแล้วก็มีการรับเชื่อเกิดขึ้น โดยเฉพาะงานอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่เรามีเราเรียกว่า Digital Strategy ของเรานะครับ ก็เป็นการประกาศผ่านออนไลน์โดยเฉพาะนะครับ เรามีคนอยู่ในทีมในแผนกนี้แค่ สี่ห้า คนเท่านั้นเองนะครับ แต่ปรากฏว่าเขาสามารถจะส่งเรื่องข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ออกไปให้คนเข้าถึงคนเป็นล้านๆคนนะครับ แล้วก็มีคนตอบสนองที่อยากจะรู้จักพระเจ้าและเข้ามา เรียนในกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์เนี่ยเป็นจำนวนมาก ซึ่งเราก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าครับ อีกส่วนหนึ่งของงานนะครับที่เราได้ค้นพบว่าเออเป็นวิธีการหนึ่งที่เราจะ connect กับคนได้ก็คือเราเรียกว่า Action with Love Project เกิดขึ้น เราจัดถุงยังชีพนะครับ รวมๆกันที่เราทำหลายหมื่นชุดแล้วนะครับ และก็ในถุงยังชีพเหล่านั้นเราประกาศเรื่องพระเจ้าใส่ใบปลิวนะครับ อันนี้คือพระเจ้าก็ให้สติปัญญาเกิดขึ้นในสถานการณ์ต่างๆที่เราก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน ก็ยอมรับว่าในสถานการณ์อย่างนี้นะครับเราต้องปรับตัวนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็จะค่อนข้างประเมินงานทั้ง ส่วนตัวแล้วก็งานที่เราต้องทำเนี่ยแทบจะทุกวันนะครับแทบทุกวันแล้วก็ เป็น สองสาม วันก็ทีหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นอาทิตย์ก็ประเมินประเมินด้วยกันกับทีมว่าในช่วงนี้เราทำอะไรได้ในช่วงนี้เราทำอะไรไม่ได้เราควรจะทำขนาดไหนหรือไม่ควรทำขนาดไหนก็มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงวิถีการดำรงชีวิตมากพอสมควรนะฮะอย่างผมปัจจุบันนี้นะฮะก็จะมา งานของผมจะอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ซะเยอะนะครับงานของผมจะอยู่หน้าออนไลน์หรือใช้โทรศัพท์ในการติดต่อสื่อสารงานซะเยอะ ส่วนตัวผมมองนะครับไม่ว่าสถานการณ์โควิดหรือไม่มีโควิดก็ตามเนี่ยเราในฐานะคริสเตียนผู้เชื่อเนี่ยทุกขั้นตอนในชีวิตของเราทุกเวลาทุกวินาทีเนี่ยจริงๆแล้วนะครับเรากำลังใช้ความเชื่อของเราอยู่เพราะพระเจ้าเรายิ่งใหญ่พระองค์ทรงควบคุมสถานการณ์ได้ให้เรามั่นใจในพระเจ้าของเรานะครับเต็มด้วยสิทธิอำนาจฤทธิเดชนะครับพระองค์สามารถนำเราก้าวผ่านไปนะทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราได้ สิ่งที่อยากจะหนุนใจนะครับก็คือว่าหนึ่งก็คือว่าการที่เราใช้เวลากับพระเจ้านะครับสำคัญมากพี่น้องครับให้เรามีความเชื่อของเราเนี่ยผูกพันอยู่กับพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นแหล่งแห่งความชื่นบานของเรานะครับอย่างที่สองพี่น้องครับก็คือว่าเราต้องรักษาชีวิตแห่งการอธิษฐานนะครับอธิษฐานเข้มข้นไว้ไว้วางใจพระเจ้านะครับทุกสถานการณ์ไม่ว่ายากลำบากมากน้อยแค่ไหนในชีวิตพระองค์สามารถนำเราก้าวผ่านไปได้ให้มีนะความเชื่อไว้กับพระเจ้านะครับโดยการทั้งอ่านพระคัมภีร์แล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้าอย่าให้สิ่งเหล่านี้ลดไปไม่งั้นจะทำลายนะครับสภาพจิตใจของท่านนะครับให้รู้สึกแย่กับสถานการณ์รอบข้างที่กำลังเป็นอยู่